Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเกม League of Legends Wild Rift มาฝากทุกท่านกันอีกแล้วครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้นะครับผมเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสกินครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าใน patch สองจุดห้า เองเนี่ยก็มีสกินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดที่ถูกเพิ่มมาในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch นี้ ถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่รู้ว่ามีสกินอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมก่อนส่วนหนึ่งครับ
Headed your way.
ซึ่งอย่างที่คนดูไปแล้วนะครับก็คงจะมีสกินหลายสกินนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะครับแต่อย่างที่บอกนะครับผมว่าสกินที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ใน patch สองจุดห้า เท่านั้น เพราะว่าดันมีมือดีครับที่สามารถไป Data Mine หรือว่าทำการขุดไฟล์มาจากเกม League of Legends Wild Rift ใน patch ปัจจุบันนี้ได้ครับซึ่งทำให้เรานั้นได้รู้ว่าจะมีตัวของสกินนอกเหนือจากที่ทุกคนนั้นได้เห็นในปัจจุบันนี้อีกด้วยนะครับจะมีสกินอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนของ patch สองจุดห้า ปกตินะครับ กับอีกในส่วนหนึ่งก็คือส่วนของซีรีส์ Arcane ครับ เรามาคุยกันในส่วนของ patch สองจุดห้า ก่อนนะครับ ข้อมูลในส่วนนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกขุดชื่อเห็นไฟล์มาใน Data Mine นะครับ จากการขุดไฟล์ต่างๆ จากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับ โดยรายชื่อของสกินจะมีทั้งหมดตามนี้ครับ Mega Kingdom Jax Underworld Twisted Fate Silver Fang Akali Jayce Bright Hammer Prehistoric Renekton Super Galaxy Annie Solar Eclipse Leona Lunar Eclipse Leona ซึ่งนี่นะครับจะเป็นสกินอีกหนึ่งชุดนะครับที่มีการขุดมาว่าจะโผล่มาในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch สองจุดห้า แต่ไม่รู้นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ หรืออาจจะมีการเลื่อนไปเป็น patch สองจุดหก ก็เป็นไปได้ครับ เพราะใน patch สองจุดห้า นี้ผมพูดตรงว่าสกินก็เยอะซะเหลือเกินนะครับ รวมถึงในเกม League of Legends Wild Rift ยังมี login skin แบบใหม่ด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ อันนี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสกินพวกนี้เนี่ยจะเข้ามาใน patch สองจุดห้า เลยหรือว่าใน patch สองจุดหก นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น สองจุดห้า นะครับเพราะว่ามีตัวละครที่อยู่ใน patch สองจุดห้า อย่างพวก Jayce Bright Hammer นะครับอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามานั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปครับอันนี้จบแล้วนะครับสำหรับสกินชุดแรกสกินชุดต่อไปนะครับเป็นสกินที่ว่าด้วยตัวของซีรีส์แอนิเมชันที่กำลังจะมาใน Netflix นั่นก็คือ Arcane หลายๆคนนะครับผมก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่า Arcane นั้นเป็นแอนิเมชันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าผมเล่าเรื่องย่อให้ฟังอีกนิดนึงแล้วกันนะก็คือจะเป็นเรื่องราวนะครับที่พูดถึงเมือง Piltover and Zaun นะครับโดยจะมีการดำเนินเนื้อเรื่องหลักที่เมืองแห่งนี้และมีตัวละครเอกสองตัวละครด้วยกันนะครับในมุมมองของแชมเปี้ยนนั่นก็คือตัวของ Vi และตัวของ Jinx ที่จะทำการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องนี้และประวัติตอนเด็กว่าอะไรทำให้สองคนนี้กลายมาเป็นแชมเปี้ยนในปัจจุบันที่เรานั้นสามารถเล่นได้นั่นเองซึ่งหลายคนนะครับก็คงจะรอคอยแอนิเมชันอย่าง Arcane กันอย่างใจจดใจจ่อเลยใช่ไหมล่ะครับตัวผมเองนะครับก็รอแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่แต่ปรากฏว่ามันดันมีเรื่องแปลกประหลาดแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยครับที่ในล่าสุดนะครับโชว์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสามารถ Data Mine ข้อมูลออกมาได้ว่า จะมีสกินในซีรีส์ Arcane ให้เรานั้นได้เป็นเจ้าขับเจ้าของในเกม League of Legends Wild Rift ด้วยซึ่งจุดนี้เองนะครับผมขอบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วไฟล์ที่ขุดออกมาได้นะครับผมมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะก็คือแบบของ Splash Art แบบที่สองนะครับก็เป็นตัวของไฟล์โค้ดและไม่หนำซ้ำนะครับยังมีข้อมูลยืนยันชุดรูปแบบ Outfit หรือว่าการปรับลุคใหม่มาให้เราดูกันอีกด้วยนะครับแต่ว่าโดยข้อมูลในส่วนแรกนะครับเราจะมาพูดถึงตัวของ Splash Art ก่อนนะครับรูปภาพที่ทุกคนกำลังเห็นต่อไปนี้นะครับเป็นรูป Splash Art ของแชมเปี้ยนสามตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับนั่นก็คือตัวของเคทลีนสุดยอด เอ ดี ซี เลนล่างที่หลายคนนั้นรอคอยมาใน patch สองจุดห้า ที่จะมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวที่สองนะครับนั่นก็คือตัวของ Vi แชมเปี้ยนป่าสายจับนะครับที่หลายคนนั้นชื่นชอบในการเล่นมากๆและ เอ ดี ซี ที่ไหลเก่งที่สุดครับอย่างจิงที่มาในรูปแบบของ Splash Art แบบใหม่นี่เองครับ จริงๆนะครับจะมีอีกหนึ่งรูปนะครับซึ่งเป็นรูปของเจสแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นรูปที่สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เป็นรูปภาพ splash art ใหญ่อะไรข้อมูลในส่วนที่สองนะครับผมเป็นข้อมูลการขุดแบบ Data Mine นะครับซึ่งในข้อมูลส่วนนี้ครับก็จะเป็นการเขียนชัดเจนว่าตัวละครจิงเนี่ยจะได้สกินตัวของ Arcane ไปด้วยนะครับซึ่งข้อมูลหลักๆนะครับผมก็จะมีสองอันนี้นั่นเองนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นการยืนยันแล้วว่าในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยน่าจะมีตัวของสกิน Arcane เข้ามาในเกมอย่างแน่นอนเลยครับแต่ข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้ผมนั้นมองเห็นภาพชัดกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือข้อมูลที่มาจากเกม Teamfight Tactics หรือว่า ที เอฟ ที นั่นเองถามว่า ที เอฟ ที มาเกี่ยวยังไงนะครับในส่วนของ ที เอฟ ที นะครับผมจะเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่ารูปลักษณ์ของแชมเปี้ยนแต่ละตัวที่จะเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นั้นจะเป็นสกินลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งก็จะเรียงตัวละครเหมือนเดิมครับผมมีจิงมีวายมีเคทลินแล้วก็มีตัวของเจสด้วยนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมใน patch ของ ที เอฟ ที ใน patch หน้านั่นเองซึ่งเห็นแบบนี้แล้วนะครับผมก็ทำให้เรานั้นพอจะเดาออกเลยว่าในเกม League of Legends Wild Rift นั้นจะมีลักษณะสกินเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับงานนี้ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะออกมาเป็นสกินแบ่งขายให้เรานั้นเป็นเจ้าขับเจ้าของหรือว่าจะเป็นตัวละครแบบ default ที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเทศกาลนะครับลองนึกภาพไม่ออกนะครับลองนึกภาพตัวของเทรสที่มีการเปลี่ยนจากตัวโครงกระดูกให้กลายเป็นร่างหนุ่มอะไรแบบนี้นะครับแต่ครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนแบบถาวรหรือว่าเปลี่ยนแบบชั่วคราวเฉพาะกิจกรรมของ Arcane อันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับแต่ผมเชื่อซะเหลือเกินนะครับว่ายังไงซะในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยก็น่าจะมีการทำกิจกรรมของ Arcane อย่างแน่นอนเพราะทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการประกาศออกมาแล้วว่าจะมีอีเวนต์ในเกม League of Legends Wild Rift ที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ Arcane หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงานนี้ก็ต้องมารอดูกันครับว่าภารกิจดังกล่าวนั้นจะให้ของรางวัลอะไรไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสกินที่ทุกคนนั้นกำลังมองอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้ครับและนี่นะครับผมก็เป็นสกินทั้งหมดนะครับที่มีการขุดคุยแล้วก็ Data Mine ขึ้นมาซึ่งขอบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยล่ะครับส่วนใครนะครับผมที่กระเป๋าตังค์หนาเนี่ยก็คงจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากแต่ใครที่พอมีพอกินปกตินะครับผมต้องกำกระเป๋าตังค์ไว้ให้แน่นนะครับเพราะผมขอบอกเลยครับว่าสกินแต่ละอย่างในตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยล่ะครับงานนี้ขอบอกเลยว่ารอรับแรงกระแทกจากเหล่าสกินที่ถาโถมมาหาทุกคนได้เลยยังไงนะครับขอทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผม ก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า